Welcome back to Legend F C, ladies and gentlemen. Heading straight into our fourth fight of the evening. This super fight was fought at eighty-five kilograms. Let's meet our first fighter here. คู่ต่อไปครับไม่ธรรมดาครับ เราได้รับเกียรตินะฮะจากนักมวยนะฮะเป็นอดีต นักมวยเหรียญทองและเหรียญเงินจากโอลิมปิกเกมส์นะครับผมเรามาเจอกับ Legend คนนี้กันเลยดีกว่าครับ นักชกจากมุมดำ Ladies and gentlemen, our first fighter from the black corner. He weighed in at eighty-five kilograms, a former Olympic gold and silver medalist. ขอเสียงปรบมือต้อนรับมนัส บุญจำนง the Legend Arena from Thailand. และนี่คือนักมวยที่เป็น The Legend ของโอลิมปิกเกมส์ไทยแลนด์นะครับผมมนัส บุญจำนง And his opponent here, fighting out of the red corner, he is twenty-four years of age, stands one hundred eighty-four centimeters tall, with a fight record of twenty-five fights, fifteen wins, and five draws. Please give it up for Mahan Singburi Fight Club from Iran. และนักชกจากประเทศอิหร่านครั้งนี้คือมาฮานสิงห์บุรีไฟท์คลับ และกรรมการผู้ชี้ขาดของคนนี้ขอเชิญคุณเสมาทิพย์คิรี
กลับมาแล้วครับ นี่คือตำนานครับนาติง
ครับ
พี่เติ้ลครับ
<laughs> เอาโห
อายุ สี่สิบสี่ ปีแล้วนะครับนาติง
ครับ คือห่างกันเนี่ยอายุเนี่ยห่างกันยี่สิบปี
โอ้โห
มนัสบุญจำนงนะครับนี่คือตำนานเลยนะครับ อดีตนักมวยสากลสมัครเล่นเหรียญทองโอลิมปิกที่กรุงเอเธนนะฮะ
แล้วก็เหรียญเงินที่ปักกิ่งด้วยนะครับ
ปีสองพัน นะครับ แล้วก็เหรียญเงินปี สองพันแปด ที่กรุงปักกิ่งนะครับสองพันสี่ กับ สองพันแปด
ใช่ครับ
นะฮะ
สองสมัยเลยนะครับนาติง
ครับ ก็เป็น นักมวยสากลสมัครเล่นคนเดียวของประเทศไทยนะครับที่ได้เหรียญโอลิมปิกสองสมัย เป็นนักมวยประวัติศาสตร์และก็เป็นหนึ่งในหัวหน้าโค้ชฝ่ายมุมแดงนะครับของ Reality The Legend ศึกมวยรองครองแชมป์ด้วยนะครับประจำทีมสีแดง แล้วก็คันไม้คันมือครับอยากจะต่อยมวยเพราะว่านักมวยของตัวเองเนี่ยต่อยไม่ได้ดั่งใจครับ พี่เติ้ลเลยบอกว่าไปหาโปรโมเตอร์วิวครับบอกวิวจัดให้พี่สักไฟท์ขอพี่โชว์ฟอร์มมวยไทยอีกสักครั้ง ก็ออกมาโดยรูปร่างที่เห็นนี่แหละครับ แม
โอ้โห่
มนัสบุญจำนง
โอ้ตอน
เดอะเลเจนด์อารีนา
ตอนได้เหรียญทองเนี่ยพี่เติ้ลเนี่ยหกสิบสามจุดห้ากิโลกรัมประมาณหกสิบสี่กิโลนะติง
ครับตอนนี้
แปดสิบห้า
แปดสิบห้า
โอ้โห
ก็
ยี่สิบนิดๆ
อยู่ ก็ยี่สิบปีอะ ยี่สิบสี่ปีผ่านมานะฮะ
อ๋อครับ
คือตอนที่เขาได้เหรียญทองโอลิมปิกเนี่ย
ครับ
นักชกจากอิหร่านเพิ่งเกิด
แล้วอิหร่านคนนี้นี่เป็นวิศวกรไฟฟ้าซะด้วยครับ แล้วก็เริ่มต่อยมวยไทยมาเมื่อสิบสามปีที่แล้วนี่เองครับ
ครับ
เพราะว่าการตามไปดูน้องชายซ้อมมวยครับแล้วก็ตกหลุมรักมวยไทยครับ แล้วก็เกิดแรงบันดาลใจครับ ฝันอยากจะเป็นแชมป์มวยไทยครับ มาฝึกมวยไทยที่สิงห์บุรีครับ แล้ววันนี้ได้เจอกับตำนานที่มีลมหายใจครับนะติง
ใช่แล้วครับพี่เติ้ล
โอ้
คือก่อนหน้านี้ เขาบอกว่าหัวหินเนี่ยฝนตกเยอะน้ำท่วมเปล่าไม่รู้พี่เติ้ลจะใส่ห่วงยางมาด้วย
ครับ <laughs> แต่มุมแดงนี่พี่เติ้ลมุมหนึ่งขึ้นมาแล้วแล้วอีกฝั่งนึงครับนะติง เทรนเนอร์อีกฝั่งหนึ่งไม่ขึ้นแล้ว
มา น้ำหนักเท่ากันนะครับ
ส่วนส่วนสูงก็เท่ากันนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบสาม
ว่า แต่อายุต่างกันยี่สิบปี
โอ้ดูลีลา
นี่ไอ้ลีลามวยสากลเลย
โอ้
ใช่ครับ
หมัดแรกกับแข้งครับ
นี่คือ คู่ประวัติศาสตร์เลยนะครับ เติ้ล
โอ
เตะขวาครับเข้าลำตัวมนัส
้ย อ่ะ โมฮันครับคู่ต่อสู้ของมนัสวันนี้ครับโมฮันจะตกใจหรือเปล่าครับจะเกรงศักดิ์ศรีของมนัสหรือเปล่า
โอ้ย หนึ่งใช้หมัดครับมนัสเดินขยับเข้ามา
โอ้แล้วดูแกจ้องสิครับคู่
พูดพูดเลยนี่ครับบอกโมฮันนะฮะว่ากูเอาจริง
โอ้
อ่า ขยับแบบมวยสากลนะครับมนัส
โอ้
มาโอ้ยโมฮันจะเตะขวาพับนอก
มนัสยิ้มครับบอกแค่นี้เบาๆครับ
เตะพับนอกอีกครับโมฮันเตะสูงติดแขน
อ่า ดูท่าแกสิครับ
ยังยิ้มอยู่ครับมนัส
โอ้ โอ้ยดูแข้งขวามา
กรรมการเสมันเสมาทิพย์คีรีนะครับกรรมการเอ้าแล้วเตะขวาลำตัวครับมนัส
อ่ะดู จังหวะจะถีบยังไม่ถึงครับมนัส
อ่านี่ครับถีบ สกัดไว้อันนี้ระดับชั้นครูนะฮะ แต่ว่าโมฮานนี่ มนัสเตะขวาลำตัว เตะซ้ายลำตัวครับซ้ายลำตัว
ซ้ายครับซ้าย ตกใจเลยว่ะโมฮัน
นี่มีย่อมีย่อ ต้องระวังหมัดของมนัสนะฮะโมฮาน
หมัดแกเร็วนะครับ
อ่าดูครับ เกี่ยวได้
อ๋อนี่ครับแหมครอบครัวครับ
<laughs> ไม่รู้เชียร์ใครแล้วครับ
อ่าฮะ
มนัสต้อง เตะโมฮันเตะพับในมนัสรอก่อนครับโมฮันบอกเต้นมากๆเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เติ้ลก็เหนื่อยเองเอาถีบมาดึงจังหวะครับดูสายตาสายตายังดี ฮุกขวาครับ
อืมเฉียดไปโอ้ย
หนึ่งสองหนึ่งสองเข้าหน้าโมฮันโมฮันพยายามโต้ด้วยหมัดสายตายังดีหนึ่งสอง
โอ้
ว่าจิ้มลำตัวไม่โดนเตะขวาลำตัว
โอ้โมฮันนี่ถ้าต่อยด้วยอารมณ์นี่เป็นเรื่องแน่ครับ
โอ้ยโดนเตะขวาดู
สีข้างนี่ครับ
ลำตัวโมฮันครับ
แดงเถือกแล้วครับตอนนี้
นี่ แข้งขวาเมื่อกี้นี่เอง มนัสเดินขยับมาโอ้สาย
โอ้ โอ้ยี่สิบปีนี่ไม่มีผลเลยครับน้าติง
โอ้โหมีสลับขาเตะอีกครับเตะซ้าย มนัสขยับหลอก
โอ้ดูจังหวะแกสิครับ
โอ้ย
โอ้ย
โดนหมัดครับโมฮันฮุกซ้ายครับเข้าหน้ามนัส แต่มนัสก็ยังเก็บอาการเก็บอาการ นี่กางเกงไซส์ใหญ่สุดแล้ว
<laughs>
นิ่งดึงจังหวะหน่อยไหนต่อยเอาขาอ่อน ขาอ่อน
โอ
เตะข้วาครับมนัส
ยพับนอกครับ
มนัส
โอ้เอาเอาเน้นๆเลยครับดูครับดูสีหน้าสิครับ
ขยับ หมดยกครับ
โอ้เดี๋ยวพักกันสักครู่ครับโอ้นี่ครับถูกใจครับ กลับมาอยู่กับบรรยากาศสดๆครับของ Legend Fighting Championship มวยรองของแชมป์ครับนี่คู่ประวัติศาสตร์เลยนะครับกับน้าติงครับ
ใช่ วิศวกรไฟฟ้านะฮะ
เจอกับอดีตฮีโร่เหรียญทองโอลิมปิกชาวไทยครับนี่ครับ
เฮ้ย นี่ยังยิ้มอยู่ยังยิ้มอยู่
สบายสบายครับมนัสบุญจำนงครับ โอ้โห ยี่สิบปีผ่านไปครับอัพน้ำหนักขึ้นมาเพียบเลยครับ
ครับ
อ่ะดูภาพช้าครับนี่ครับดูแข้งขาของมันแข้งขวาของมนัสนะครับนี่ครับ
สายตายังดีสายตายังดีอันนี้แหละครับที่ทำให้ลำตัวของโมฮานี่เป็นปื้นครับโอ้โหแต่โดนเตะ
โอ้โห หมัดนี่ก็จั่วลมตลอดเลยนะโมฮัน โอ้นี่โดนซ้ายครับ
นี่โดนโดนหมัดครับ
<laughs> โดนครับโดนครับพี่มนัสก็โดนครับ
รักรักษาอาการครับยิ้มครับยิ้มยิ้ม แต่น้ำตาซึม
<laughs> โอ้โห โอ้โห นี่ครับโปรโมเตอร์วิวครับมาบอกพีเติ้ลสู้ๆอ่า ขณะที่โค้ชอีกฝั่งครับพี่ขาวผ่องครับ แหมก็นั่งชมอยู่ครับให้กำลังใจเพื่อนครับ
ว่า บังเอิญกางเกงของเลเจนด์
มีแค่นี้ครับ
มีไซส์เท่านี้แหละครับมานัดเตะขวา ขยับ ดีว่าเป็นมวยไทยสามยกนะฮะ
ครับ
เตะขวาอีกครับเจาะยางแล้วครับมานัด โมฮันเริ่มเริ่มแกว่งครับ
อ่าครับ อ่าพิสูจน์กันหน่อยครับยางจากอิหร่านครับจะทนแค่ไหนครับ
นี่ หลอกจิ้มซ้ายลำตัว เตะขวาอีกทีครับมานัด เริ่มจับจังหวะได้แล้วครับมานัด โมฮันเอ้าโหหลอกตวัดแข้งครับไม่โดน มานัด บอกหลอกใครไม่หลอกจิ้มซ้ายเข้าหน้าของโมฮัน โมฮันเตะเตะแบบกลัวๆครับเตะแบบกลัวๆครับมานัดเตะสูง
ดู โอ้ต่อยสบายเลยครับแบบนี้ครับมนัสครับโมฮันถ้ากล้าๆกลัวๆแบบนี้ครับ
ฮะ เตะ ใช่ครับเตะสูงได้เท่านี้เองครับมานัด ได้หัวไหล่โมฮันโมฮันเตะขวาแล้ว
ดูหลอกล่อดูแหม
โมฮันเตะดึงจังหวะครับดึงจังหวะแล้วยิ้มหลอกขยับหลอกเตะขวาต้นขาของโมฮัน มานัดขยับมา ขยับโยกโยกต่อยขวาอีกทีครับ
โอ้ยโดนเหมือนกันครับมนัส
สวนเหมือนกันครับโมฮัน
โอ้ต้องระวังเหมือนกันครับแหมไม่มีโต้มีเถียงเหมือนกันมีดื้อครับโมฮัน
โอ้โห มาโดนปลายหมัด
อ่าครับมนัสขยับ ขยับ
ขยับ หนึ่งสอง
หมัด
เตะขวาเอ้ยเอ้ยเอ้ยมาดึงจังหวะครับ
โอ้ต้องระวังโอ้แม่
โอ้โหดีครับ มาเป็นไง ดึงจังหวะไว้ครับมนัสมาดูสายตาครับ กาดไม่ต้องสูงครับ กาดไม่ต้องสูง ดึงจังหวะเตะประสานแข้ง โมฮานขยับมา มนัสหลอกหลอกไม่โดนโอ้โหสายตา
โอ้ โอ
ดูสายตาครั้บดูสายตาดูสายตาเป็นไง
โอ้สี่ห้าหมัดชวนล้มหมดเลยครับโอ้สุดยอดครับโอ้โห
โอ้โห ตบมือทั่วสนามครับ
โอ้สายตานี่ไว้สี่สิบสี่ปีครับไม่ต้องพึ่งแว่นเลยครับมนัส
มาโมฮาน
โอ้เอาอย่างไง
ต่อยไม่โดนอะไรเลยครับ
โอ้แล้วดูดิครับได้ของฝากจาก
หมุนกลับนะ
มนัสไป ครับโอ้โดนไป
back kick ครับ มนัสเดินขยับหลอกดูตาดูตา มีหลอกตาครับ ขยับมาอีกทีหนึ่ง เดิน ดึงสอง ว่าเราดูลีลาครับ
โอ้โหแปดสิบห้ายังพลิ้วครับ
ดูลีลา หลอกหลอกหลอกโอ้โอ้ย
แม่ โอ้ยโดนครับ
โดนจนได้จังหวะเด้งกลับมาครับ
แม่ดึงไม่พ้นครับ อ๋อหันไปมองทีมงานหน่อยครับเอายังไงดีครับโมฮัน
ยังหลอกอยู่ครับ อ่ามา เตะซ้ายลำตัว โมฮานขยับมามานัดที่ต้นขาหมดยกครับ
อ่ะเดี๋ยวพักสักครู่ครับแม่ยังเดินสบายๆครับมนัส บุญจำนงค์ กลับมาอยู่กับ Legend Fighting Championship ครับบรรยากาศสดๆครับจากบูพอร์ตอารีนาหัวหินครับ นี่เป็นมวยคู่ประวัติศาสตร์ซุปเปอร์ครับ
สิงห์บุรีไฟท์คลับ
แม่โปรโมเตอร์วิวก็ไปยืนสั่งการอยู่ข้างมุมมนัสนั่นแหละครับ
ยังคุยอยู่เลย มาดูนี่ครับ
ภาพชูสายตากันสิครับ สี่ห้าหมัดศอกก็ไม่โดนเลยครับดูครับดึง ตบซ้ายครับจั่วลมเต็มๆครับ
เป็นไงเป็นไง
โอ้โห
มาฮานบอกโอ้โห พี่เติ้ลทำไมสายตาดีอย่างนี้
โอ้มาฮานี่ซัด
มาดูยกสุดท้ายครับ
โอ้นี่ถ้าย้อนไปอีกสักพักนี่ไม่น่าจะต่อยพี่เติ้ลโดนแน่เลยครับมาฮานครับ
มุมแดงคือ มาฮานสิงห์บุรีไฟท์คลับโอลิมปิกไทยครับ นี่นะโอ้โหดูถีบต้นขาอ่า
จ้ะ
เตะสูงก้านคอเอาเตะถึงการเสมาทิพย์คีรีนะครับสั่งเบรกออกมา
โอ้
เข้ามาต่อยตกต่อยดึงจังหวะไว้ เอา โต้บ้างครับมานัด เตะเตะซ้ายติดแขน เอามามา
โอ้ต่อยแบบทิ้งกาดเลยครับมนัส
ไม่โดนอีกครับโอ้โหมาฮานทำอะไรไม่ได้เลยครับ มานัดเดินขยับมาแยบแยบแล้วดึงจังหวะหลอก แยบอีกครับ โชว์สเต็ปสากลเลยครับนี่ครับสเต็ปโอลิมปิกครับ นี่ดึงจังหวะไว้ โอ้โห มาลูกเด้งขานี่สุดยอด เตะมาบังได้อีกครับเตะอีก
แล้วก็คืนด้วยแข้งอีกต่างหากครับ
มาฮานเข้ามาต่อยต่อยไม่โดน
แม่คือพยายามพยายาม
มียักคิ้วไว้ด้วย
<laughs> คือต่อยลำตัวเนี่ยพอได้ครับนะติงแต่พอต่อยหน้าเนี่ยโอ้โหวืดหมดเลยครับ
มียักคิ้วด้วย อ่ามาฮาน มาฮานพยายามเข้ามามานัถิตสกัดไว้ โอ้โหมีแขนบังด้วยครับ คือถ้านับต่อยลมนี่นับไม่ถ้วนนะฮะสำหรับมาฮาน
โอ้โห
วิ่งมาแล้วมนัสเตะซ้าย
โอ้ ยเสียงดังฟังชัดกับแข้งซ้ายของมานัสครับ
โอ้โห
โอ้แล้วดูที่บริเวณที่ชายโครงด้านซ้ายของมาฮานก็มีแดงๆแล้วครับ
ก็ทั้งซ้ายทั้งขวาแหละครับดูฮะ
โอ้
พยายามบี้เอาต่อยโดนหลบกอดไว้ครับมนัส
โอ้ยโอ้ย
เหลืออีกหนึ่งนาทีสิบวินาทีครับ
โอ้ โอ้จังหวะแบบนี้เรียกเก๋าครับลูกเก๋าครับอ่ะประคองตัวก่อนครับ
มาฮาน มาฮานบดเบียดมนัสกอด
แหมก็ในลักษณะแบบนี้ก็ปิดเกมหรือเปล่าครับมนัส <laughs> เอามาลุ้นกันครับ
หนึ่งนาทีสุดท้าย วิ่งมามาฮานต่อยไม่โดนอีกมนัสกอดไว้
โอ้ย
นี่ตำศอกใส่เลยครับมาฮาน
แม่พยายามจะ แม่พยายามจะฤาษีบทยาครับ โอ้
กระโดดใส่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มนัสดึงจังหวะหลอกโอ้โห มาฮานบอกไม่รู้ทำไง
โอ้โห มาลูกมั่วซะแล้วครับมาฮาน มาฮานโฟโตนีครับจากอิหร่าน
วิ่งมา ต่อยมนัสกอดไว้ประคองตัวครับมนัส
หมดหรือเปล่าแล้วครับ <laughs> ตอนนี้ อ่ะก๊อกสุดท้ายครับอีกไม่ถึงยี่สิบวินาทีแล้วครับ
สิบห้า สิบสามวินาที มาฮานมามนัสก็มาดึงจังหวะไว้ ต่อยไม่โดนหมดยก
โอ
ว่า
้ โอ้สุดยอดครับครบสามยกครับโอ้โหในวัยสี่สิบสี่ปีครับสำหรับมนัสบุญจำนงหรือว่า มนัสเดอะเลเจนด์อารีนาครับ
ถูกใจต้องขอเสียงปรบมือดังๆนะ
อ่ะ โอ้ก็มาไหว้ครับรุ่นพี่ครับโอ้โห
โอ้สุดยอดจริงๆ
ดูภาพช้าครับนี่ครับต่อยลำตัวนะโดนบ้างนะครับแต่พอต่อยหน้านี่ โอ้เปอร์เซ็นต์การต่อยนี่ต่ำมากครับโมฮาน นี่ครับโดนแค่ปลายปลายหมัดเท่านั้นเองครับซ้ายนี่ก็โดนปลายปลายครับ
คือจริงๆมาฮานเนี่ยเขาก็ แบบว่า พอใจนะครับที่มีโอกาสได้ต่อยกับตำนานนักชก ไม่ใช่นักชกมวยไทยธรรมดานะนักชกของโลกนะ
ระดับโลกเลยครับนี่ครับดูภาพช้า
มนัสบุญจำนง เหรียญโอลิมปิกทั้งทองทั้งเงินนะ
คนเดียวเลยนะครับ
ครับเขาจะสู้เต็มที่เพื่อโค้ชสุดที่รักที่เสียชีวิตไปเมื่อเจ็ดปีที่แล้วแต่ว่าแม่มาเจอมนัสบุญจำนง
อ่าครับ
เจอเลเจนด์อารีนา
อ่าเดี๋ยวไป พบกับคุณแมทธิวเลยครับผลการแข่งขันอย่างเป็นทางการครับ
สุดยอดครับ ขอเสียงปรบมือให้นักสู้ทั้งสองคนอีกรอบหนึ่งนะครับผมเรียกว่า โอ้โห ไม่ธรรมดาครับ เป็นคู่ที่สมศักดิ์ศรีมากฮะเรามาดูว่าผลการแข่งขันจะเป็นยังไงบ้าง Ladies and gentlemen, after three rounds of Muay Thai action, the winner is a draw เสมอครับผมคู่นี้เสมอครับ เยี่ยมมากครับผม Well done to both fighters. ขอบพระคุณทั้งสองท่านเลยฮะ นี่นะฮะฮีโร่โอลิมปิกเกมส์นะครับผมเหรียญทองและเหรียญเงินครับ เจอกับหนุ่มวัยสดนะครับผมกับมาฮานคนนี้จากสิงห์บุรีไฟท์คลับครับ เยี่ยมสุดๆครับสำหรับลำดับต่อไปครับ ขออนุญาตเรียนเชิญครับ คุณเกษมจันจุลาลักษณ์ครับผู้อำนวยการฝ่ายตัวแทนโซน เจ็ด บริหารบริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชนนะครับผมมอบเหรียญหลวงปู่ทวดพิเศษเหรียญนี้นะครับผมให้กับนักมวยทั้งสองท่านนะฮะ ออกมามอบให้กับคุณมนัสแล้วกันนะฮะ ยินดีด้วยนะครับผมกับเหรียญพิเศษนะครับ หลวงปู่ทวดนะครับ เหรียญนี้ครับ ได้ครับผมและขอมอบเหรียญพิเศษยินดีด้วยนะครับผมคุณมนัสครับ เอาละฮะ รับเหรียญพิเศษไปนะครับผมหลวงปู่ทวดนะครับ น่ารักมากๆครับผมสปิริต ของนักมวยทั้งสองคนนะครับผม นี่คือคู่พิเศษของเราครับผมที่จบลงเรียบร้อยครับ แปดสิบห้า กิโลกรัมครับ